บริเวณนี้หน่อยค่ะว่าเกิดจากอะไรแล้วตอนนี้เมืองพัทยามีการดำเนินการแก้ไขยังไงบ้างอะ
ครับก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เนื่องจากว่าวันนั้นเนี่ยมีฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกมาโน่เนี่ยก็ไป survey ตามที่ต่างๆ ก็พบว่าถนนในแยกมุมอร่อยเนี่ย ตรงเนี้ยซึ่งซึ่งเป็นแยกที่เราได้ดำเนินการนะครับ ติดตั้งบ่อบ่อสูบน้ำนะครับช่วยแก้ปัญหาน้ำเนี่ยไม่ให้ท่วมนะครับในพื้นที่บริเวณชายหาดตรงซอยหกทับหนึ่งหรือแม้กระทั่งตรงบริเวณหมู่บ้านแปซิฟิกนะครับ หลังจากที่เสร็จงานตรงนี้ไปเนี่ยนะครับเมื่อเมื่อปีกายที่แล้วเนี่ยก็ทำให้บริเวณที่เคยเกิดน้ำท่วมนะก็ลดลงเป็นเป็นมีมีนัยยะสำคัญเลยคือบริเวณหมู่บ้านแปซิฟิกก็ก็ไม่มีการท่วมเข้าบ้านอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพได้ได้ดี ดังนั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุฝนตกน้ำท่วมเราก็จะมามอนิเตอร์จุดใหญ่ๆของเราที่มีประมาณ ยี่สิบ จุด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยสามารถแก้ไขได้ประมาณสิบ สิบกว่าจุดละก็จะมีแยกมุมอร่อยตรงนี้ที่น้ำระบายได้เร็วขึ้น แต่ก็ยังมีการเอ่อ รอระบายหลังจากฝนตกเสร็จในประมาณไม่ไม่เกินสามสิบนาทีน้ำน้ำก็หมดไปนะแต่แต่วันนั้นเนี่ยที่ที่เกิดเหตุคือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยท่านรองมาโนก็ได้มา survey แล้วก็เห็นสภาพของถนนเนี่ยมันปูดขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยทางทางท่านปลัดทางเจ้าที่ในส่วนของช่างสุขาภิบาลก็ได้มามาดูพื้นที่ แล้วก็ตัดสินใจในการรื้อถนนนะครับโดยโดยโดยในส่วนของเมืองพัทยาก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไร ก็พบว่าท่อมีปัญหานะครับว่ามีน้ำไปกัดเซาะ แล้วก็น้ำเนี่ยออกมาเป็นจำนวน มากนะครับทำให้ดันพื้นถนนซึ่งถ้าเกิดไม่มีการตรวจพบก่อนเนี่ย ก็จะ ก็จะอาจจะเกิดเหตุที่เป็นอันตรายอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเมื่อ เมื่อพื้นดินเนี่ยเซาะเซาะทรายออกไปจนหมดเนี่ยถ้ารถขับมาอาจจะตกไปตามที่ถนนทรุดตามตามที่เคยเห็นในในในพื้นที่ต่างๆดังนั้นเนี่ยวันนั้นคืนวันนั้นก็ตัดสินใจดำเนินการกันถึงเที่ยงคืนเลยครับมีการขุดนะครับโดยโดยใช้ใช้ช่างของเมืองพัทยาทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้พบสาเหตุนะครับที่ที่วันนี้เรามาดูกันแล้ววันนี้ทางผู้รับจ้างนะครับที่หนองเนี่ยก็ได้เข้ามานะครับเพราะว่างานเนี่ยยังอยู่ในในการรับประกันนะครับเขาก็เป็นหน้าที่ที่ผู้รับจ้างจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับแล้วที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือต้องมีการเชื่อมท่อนะครับกลับมาให้ใช้ได้เนื่องจากว่า ในช่วงนี้ก็ถือว่าเข้าหน้าฝนแล้วเราไม่ต้องการให้การแก้ปัญหาที่ผ่านมาสองปีนะครับในในวาระของเราเนี่ยที่สามารถที่ดูแลเรื่องน้ำท่วมได้ในหลายพื้นที่ไม่อยากให้น้ำตรงเนี้ยที่ไม่มีเครื่องสูบแล้วกลับไปท่วมในบริเวณหกทับซอยหกทับหนึ่งนะครับพัทยาหกทับหนึ่งตรงชายหาดหรือแม้กระทั่งในหมู่บ้านแปซิฟิกที่เกิดความเดือดร้อนเป็นประจำก่อนหน้านี้นะครับวันนี้ก็ก็ก็คงจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จแล้วก็จะมีในส่วนของการหลังจากมีการเชื่อมท่อจนแล้วเสร็จแล้วเทสให้ให้ใช้ได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีการแก้พื้นผิวนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของของผู้รับจ้างต้องดำเนินการนะครับ
แผนการเชื่อมท่อนี่ใช้เราจะมีการดำเนินการใช้เวลาเวลายังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้เข้าดำเนินการเรื่องอาซ่อมท่ออาเชื่อมท่อวันนี้เสร็จครับ วันนี้เสร็จแล้วก็เราจะกบกบให้เรียบร้อย แล้วก็ให้ใช้งานไปก่อนสักอ่าพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มอ่าคัดดินที่จะเทคอนกรีตปิดหมดครับ ก็ใช้เวลาเจ็ดวัน เพราะว่าต้องเททีซี่ก็ต้องทั้งเลนเลยครับ ทั้งสองอาที่มีปัญหาหนึ่งคือหนึ่งจอย เราจะซ่อมให้เสร็จแล้วเสร็จคือประมาณเจ็ดวัน
ความเสียหายตรงนี้มันมีความอ่า